wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้ wilaibrands นะคะ มาพร้อมกับชุดรุ่นสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเข้าใหม่ค่ะคุณแม่ค่ะ ชื่อรุ่นว่า แซด ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ แซด ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เป็นงานเสื้อค่ะคุณแม่ค่ะ งานเสื้อตัวนี้นะคะจะมีลักษณะนะคะ เป็นแขนตุ๊กตาสวยมากๆ คุณแม่ค่ะ แขนพองแขนใหญ่ไม่ต้องกังวลเลยรุ่นนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ งานลูกไม้ของเรานะคะ จะเหมือนงานลูกไม้ใยบวบค่ะ แต่งานลูกไม้ของเราเนี่ยจะเป็นงานลูกไม้นอกนะคะ แม่เป็นงานลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ ตัดแต่งแขนแบบนี้นะคะ คุณแม่ขานี่ ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแขนนะคะจะเป็นจำขึ้นแบบนี้เป็นแขนตุ๊กตาสวยมากๆ ชื่อรุ่นว่า แซด ศูนย์หนึ่งสอง นะคะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสีทองครีมนะคะ ตัวคอจะปาดเล็กๆแบบนี้นะคะ แม่ดูคอนะคะ ถ้าบอกว่าเอ้ยไซส์ใหญ่แม่กลัวคอติดอุ้ยอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะแม่ค่ะ นี่คอไม่ติดนะคะ แล้วก็คอปาดด้วยนะคะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นทรงเข้ารูปเล็กๆแบบนี้นะคะ จะให้ดูมีอกเอวสะโพกนะคะตัวเสื้อนะคะราคานะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะคุณแม่ค่ะ ถ้าอยากได้กระโปรงเข้าชุดสีทองจักรพรรดิด้วยเนี่ย ก็เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ เพิ่มกันเข้ามานะคะ อันนี้คือสีแรกนะคะสำหรับ แซด ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะคุณแม่ รุ่นนี้เราทำมาสองสีค่ะ มีอีกสีหนึ่งค่ะ ตระตระตระ โอ้โห ละลายใจรุ่นนี้แม่บอกเลย สีจริงคือสวยมากๆ คือสีชมพูกลีบบัวแม่ โอ้โห งานนี้ limited สุดๆ แล้วก็ไม่ได้ทำมาเยอะ เพราะอยากให้ทุกคนได้ใส่ชุดที่ไม่ซ้ำใครเยอะแยะมากมายนะคะ สีนี้คือสีกลีบบัว ด้านหลังตัวนู้นนะคะ ที่เป็นเอวเอ่อที่เป็นโอบบ่านะคะ จะเป็นสีชมพู rose gold เห็นไหมคะ จะสีอ่อนกว่าสีกลีบบัวตัวนี้ แล้วแม่ไปดูใกล้ๆกันค่ะ โอ้โห ลูกไม้นี่เห็นแล้วขนลุกขนพอง เพราะว่าความสวยงามไม่ไม่ปราณีใคร บอกแล้วว่าชุดลูกไม้ wilaibrands ทำทั้งทีต้องสะเทือนสามโลกธาตุนะคะ แม้แต่นางฟ้าก็ยังต้องสะเทือน เพราะว่าเขาก็จะบอกว่า โอ้โห ใครใส่ชุดลูกไม้ wilaibrands เนี่ยสวยงามสะเทือนสามโลกธาตุ มีออร่าพลังบุญ พลังมงคล พลังงานการกุศลออกมาขนาดนี้เลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่จะเป็นเจ้าภาพ จะเป็นเจ้าภาพงานมงคล งานบวช งานการกุศลใดๆ ต้องมีเสื้อลูกไม้ wilaibrands ไปใส่นะคะ บอกได้เลยว่าสวยสุดๆ แล้วถ้าใครอยากได้กระโปรงเข้าชุดด้วยนะคะ กระโปรงสีกลีบบัว หรือเป็นตัวนี้นะคะ คุณแม่เอาไปใส่กับผ้าถุงของคุณแม่ก็ได้ เสื้อเดี่ยวนะคะ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เช่นเดียวกันค่ะ สวยมากๆนะคะ ด้านหลังเป็นซิปเต็มทั้งคู่นะคะ กระโปรงเป็นผ้าวาเลนติโนนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากได้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หางปลาเล็กสวยๆหรูๆเหมือนชุดราตรี ไม่ว่าจะเป็นการออกงานแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร งาน Grand Opening งานเป็นแบบว่าทางการ หรือเป็นงานที่แบบ เอ้ย จัดแบบ mini minimal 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 แบบว่างานโควิดธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ สวยมากๆ แม่เดินโอ้โหไปเจอใครคนก็ต้องบอกว่า คุณแม่ โอ้ย ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย สวยจริงๆเลย ก็ต้อง wilaibrands นะคะ wilaibrands นะคะ อยู่ที่ไหนมีหน้าร้านไหมมีค่ะ เดี๋ยวบอกให้นะคะ ดูไปก่อนใจเย็นๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นถัดมาค่ะแม่ โอ้โหละลายใจอีกรุ่นหนึ่งขนลุกขนพองสยองเกล้าในความสวยงามของเขา รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่า Z ศูนย์หนึ่งสาม Z ศูนย์หนึ่งสาม สีจริงคือสีแดงเลือดหมู โอ้โห แม่ค่ะ รุ่นก่อนที่วิไลทำนะคะ จะเป็นรุ่นคอเจ้าหญิงแบบสีน้ำเงินนี่นะคะ แล้วลูกค้าก็บอก โอ้โห คุณวิไล คุณวิไล แม่อยากได้คอกลม แม่อยากได้สีแดง จัดมาค่ะ วิไลก็จัดมาให้แล้วนะคะ เป็นคอคอกลม สีแดงนะคะ เป็นงานเสื้อเดี่ยวนะคะ เดี๋ยววิไลเอาสร้อยออกให้ดูนะคะนี่ โอ้แม่เจ้า สวยอะไรปานนี้นะคะ ใช้ลูกไม้ลายฉลักนะคะ ต่อเติมเข้าไปนะคะทำให้สวยสุดๆ เหมือนแบบว่ามี texture นะคะ ไม่ว่าจะใส่กับเสื้อ ผ้าถุงใส่ใส่เสื้อกับผ้าถุงรุ่นไหนนะคะ ก็สวยสุดๆ แล้วก็จะใส่กับสร้อยรุ่นไหนก็สวยด้วย ตัวนี้นะคะแม่เป็นแขนป่องแขนระบายแบบนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือข้อศอกหุ่นลงมาก็ถึงประมาณนี้ ถ้าคุณแม่ใส่นะคะ คุณแม่ก็จะสามารถโชว์เครื่องเพชรเครื่องทองหยองของคุณแม่ได้ ไม่ว่าจะใส่เป็นทองคำหนักสิบบาทกำไลเพชรกำไลทองนาฬิกาปาเต้โรเล็กซ์นะคะ คุณแม่ก็สามารถใส่คู่กับเสื้อลูกไม้ wilaibrands ได้ รับรองค่ะตัวนี้สวยสะเทือนสามโลกมากๆนะคะ ราคาเหมือนกันค่ะ เพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อุ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่ ถ้าคุณแม่ไปดูที่อื่นเนี่ยปกติเนี่ยก็ต้องมี สองพันเก้าร้อย ต้องมี สามพันหนึ่งร้อย สามพันห้าร้อย นะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครรับชมมาจนครบนาทีตรงนี้นะคะ วิไลมีนาที special ค่ะ ครบ ห้า นาทีที่วิไลได้ฝอยมาเกี่ยวกับเรื่องชุดของ wilaibrands แล้วนั้น คุณแม่รับไปเลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เสื้อ Z ศูนย์หนึ่งสอง ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แม่อย่าพลาดนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใส่กันให้ขนลุกขนพองกันไปทั้งงานเลยในความสวยงามอร่ามแท้สะเทือนสามแดนโลกธาตุของเสื้อลูกไม้ wilaibrands นะคะ แล้วที่ร้านก็ยังมีเสื้อลูกไม้อีกมากมายนะคะ มีลูกค้ามากมายเข้ามาถามว่าคุณวิไลคุณแม่จะติดต่อคุณวิไลได้ที่ไหน นี่เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ wilaibrands โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า รับสายประมาณ สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ คุณแม่ค่ะ บางคนโทรมาเที่ยงคืนวิไลไม่ได้รับนะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆ แอดมินและวิไลก็ได้หลับสนิทไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถทัก LINE แอดค่ะ LINE แอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จะมีแอดมินตอบนะคะ LINE แอด wilaibrands W I L A I B R A N D S นะคะ ก็ขอบคุณมากที่แม่ๆรับชมไลฟ์ในวันนี้มาจนถึงณจุดๆนี้นะคะ แล้วคุณแม่ก็ถามมาว่า เอ๊ะคุณวิไล ถ้าคุณแม่อยากได้เสื้อชายที่คู่กับเสื้อหญิง โอ้โห คุณแม่ วิไลมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าคุณแม่อยากจะได้เสื้อชายสีครีม สีทอง แม่ดูความทองของวิไล ทองนี้จะมีทั้งทองเข้มทองอ่อนทองใบไม้ทองครีม สีน้ำเงินก็จะมี แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีทุกไซส์แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าขายดีมากนะจ๊ะ คุณแม่ถ้าอยากได้คุณแม่ก็ต้องสั่งมานะจ๊ะว่าอยากได้สีอะไร สั่งล่วงหน้ามาได้ยิ่งดีนะคะ จะได้เร่งตัดให้นะคะ แล้วก็สำหรับแม่ค้านะคะ ที่กำลังทำร้านค้าขายเสื้อลูกไม้อยู่ และอยากได้เสื้อลูกไม้คุณภาพดีราคาเบาในราคาส่งนะคะ วิไลก็รับตัดเย็บแล้วก็ขายในราคาส่งด้วยเพียง สิบสอง ชิ้นขึ้นไปครับแบบคละไซส์ได้นะคะ ด้วยรักจากใจ wilaibrands อยากให้คุณแม่ happy นะคะ แล้วก็เฮงรวยปัง แล้วก็ทุกครั้งที่ชีวิตมีปัญหาก็ช่างมันค่ะ ปล่อยมันไป ใครดูถูกเราช่างมัน ใครไม่สนใจเราช่างมัน เรารู้ว่าเราเป็นใคร เรารู้ว่าเราคือใคร เรารู้ว่าใจเราเป็นยังไงนะคะ รักทุกคนค่ะ จากชุดลูกไม้ wilaibrands ขอให้ทุกคนเฮงรวยปัง จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ